แล้วที่จะปลูกฝังและส่งเสริมสิ่งที่ดีเพราะนั้นก็เป็นการท่านบอกว่าเป็นบุญอย่างยิ่งบุญที่สุดก็จากการฝึกจิต แล้ว พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่า ถ้าสมมติว่าเรา ได้นำภัตตาหาร ไปถวายพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระอรหันต์สาวก500องค์ จะได้บุญน้อยกว่าฝึกจิตให้สงบแน่วแน่1วินาทีและไม่ถึง1วินาทีแค่นี้ one finger snap เนี่ยเรียกว่าบุญมากกว่าการทำบุญถวายอาหารกับพระอรหันต์500องค์ มันจะมีการชำระที่น่าอัศจรรย์ถึงขนาดนั้น เรื่องการแผ่เมตตาก็เป็นสิ่งที่สมควรจะทำ ทีนี้ ที่ก็จะ ก่อนหรือหลังที่จริงจะเอาทั้งสองก็ได้แต่ถ้าก่อนก็มันจะเป็นลักษณะการเตรียมจิตใจให้อ่อนโยนก่อนจะปฏิบัติ แต่ว่าถ้าจะเป็นการแผ่เมตตาจริงๆหลังการทำสมาธิจะดีกว่าเพราะว่าหวังว่าพลังจิตจะมากกว่าก่อนนั่ง นั่งสมาธิพระอาจารย์ มักสอนให้อยู่กับปัจจุบัน เลยทำให้มีความสงสัยว่า อดีตกับอนาคต ไม่สำคัญเลยหรือคะ แต่ตอนนี้ตาเราแย่มากเลยต้อง ตัวอย่างเช่น เราไม่ต้องวางแผนชีวิตในอนาคต เลยหรือว่าอยากจะทำอะไรอยากจะ เป็นอะไรหรือไม่ควรใช้ เรื่องใน อดีต จำเป็น ไม่ใช่จำ อะไร จุดจุดจุดเรื่อยเลยหรือ เอาก็จับ ข้อความ ไม่ใช่อย่างนั้น เอาง่ายๆเอาดูจากพุทธประวัติ พระพุทธเจ้า วันจะเล่าเรื่องชาดกให้ฟังบ่อยๆใช่ไหมก็เป็นอดีตของพระพุทธองค์หรือว่าสอนพระสาวกพระพุทธองค์ก็จะเอา ประสบการณ์พระพุทธองค์ตั้งแต่ยังไม่ตรัสรู้มาเล่า แล้วก็มีหลายพระสูตรที่พระพุทธองค์ตรัสถึงอนาคตของพุทธศาสนาว่าถ้า จะป้องกันไม่ให้ศาสนาเสื่อมต้องอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าปล่อยอย่างนี้อย่างนี้จะไม่ดีถ้าทำอย่างนี้มันจะดีพุทธองค์ก็ตรัสถึงเรื่องอนาคต ของพุทธศาสนาเหมือนกัน เรื่องอดีตเรื่องอนาคต ท่านปรารภ แต่ท่านแล้วก็ต้องใช้คำว่าปรารภท่านปรารภอดีตอยู่ในปัจจุบัน เพื่อประโยชน์ในปัจจุบัน ท่านปรารภเรื่องอนาคต แต่จิตใจของท่านก็ยังอยู่ในปัจจุบัน แม้แต่ในการ ที่ การภาวนา แต่การทำสมาธิ เราก็เน้นอยู่ในปัจจุบัน แต่ เราก็ยังจะต้องระลึกถึง คำสอนคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ว่าอย่างนั้นก็ต้องทำอย่างนี้ก็จะมีความจำเกิดขึ้นแต่ว่าเป็นความจำที่ปรากฏในลักษณะว่าเป็นความจำเป็นอารมณ์ในปัจจุบัน คืออดีตทั้งหลายนี่คืออะไร อดีตก็คือความจำที่เกิดขึ้นและดับไปในปัจจุบัน อนาคตคืออะไรอนาคตก็คือความคิด มันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นและดับไป ในปัจจุบัน อดีตอนาคตก็อยู่ในปัจจุบัน ถ้าเรารู้เท่าทันว่านี่คืออดีตหรือว่าเอาประสบการณ์ในความรู้จากที่โน่นที่นี่มาช่วยแก้ปัญหา มันก็ไม่ผิดก็ยังอยู่ในปัจจุบัน วางแผนแน่นอนอย่างที่พูดเมื่อเช้านี้เรื่องการบริหารเวลาว่าอะไรสำคัญและด่วนอะไรสำคัญไม่ด่วนด่วนไม่สำคัญไม่สำคัญไม่ด่วน อันนี้เราก็ต้อง พิจารณาเรื่อง ในอนาคตแต่ว่าจิตใจยังอยู่ในปัจจุบัน ทั้งการเรียนรู้และการที่เราสามารถใช้ความรู้ที่เคยเรียนมาเพื่อเป็นประโยชน์ในปัจจุบันก็สมควร การที่เราจะวางแผน ล่วงหน้าก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าเป็น สิ่งที่เราต้องพิจารณาอยู่เสมอว่าเรื่องกาลเทศะ คือเรื่องอดีตและอนาคตที่เป็นปัญหาคือเมื่อเราอยู่ในปัจจุบันแล้ว ก็เกิดเบื่อเกิดรู้สึกขาดอะไรสักอย่างไม่มีอะไรสนุกสนาน คนเรา จะ พยายาม เปลี่ยนบรรยากาศถ้า บางทีมีโอกาสก็เปลี่ยนโดยกายก็ไปที่อื่นไปทำอย่างอื่นแต่ถ้าเราอยู่กับที่ไปไหนไม่ได้ มันก็จะหาบรรยากาศใหม่ทางจิตใจ ก็เอาเรื่องสนุกสนานในอดีตมาคิดมาปลอบใจมาบันเทิง หรือว่าเรื่องอนาคตเนี่ยบางทีก็ทำงานตรากตรำเบื่อหน่ายมาคิดว่าไม่เป็นไรอาทิตย์หน้าเราจะไปเที่ยวชายทะเลเราจะไปเที่ยวที่โน่นแล้วก็วาดภาพว่าจะทำอย่างนั้นจะไปทานข้าวที่โน่นจะอะไรแล้วก็ คือเอาเรื่องความคิดปรุงแต่ง มาปลอบใจ เพื่อเราจะไม่ต้องอยู่กับความจริงในปัจจุบัน อันนี้ก็เป็น ธรรมชาติธรรมดาของปุถุชน แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ต้องเป็นสัญชาตญาณ ที่ มีปัญหามีข้อบกพร่องมาก และถ้าเราสามารถอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ค่อย ลด นิสัยอย่างนี้ ชีวิตเราจะสมบูรณ์มากขึ้นจะมีความสุขมากขึ้นและจิตใจจะเข้มแข็ง เพราะไม่อย่างนั้นจิตใจก็อ่อนแอเจอปัญหาเจอความลำบากนิดหน่อยจิตก็ไปแล้วไม่สู้แล้ว ตอนนี้เราก็ต้องการฝึกนิสัยใจสู้ ไม่ใช่ใจสู้ คือเรื่องของกายอย่างเดียวมันก็เป็นเรื่องทางจิตใจด้วย